สวัสดี สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะ แล้วก็ทางเพจ Facebook ด้วยนะคะ ทางเพจ Facebook เก้าเก้า บาวอีสาน แล้วก็เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel อ่ามาแล้ว คลิปนี้ แนวทางลาวพัฒนานะคะ แนวทางลาวขาดปัดวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะคะเนาะหลุดนะ แต่ว่าให้ห้าแปดออกสี่แปดอย่างละแต้มนะหลายรอบแล้วสำหรับลาวขาดปัด เอฟ ซี ได้ที่ติดตามอยู่เพิ่นก็พิจารณาอยู่ดอกเพิ่นก็เห็นอยู่นะเพิ่นก็เสียดายอยู่แอดมินเจี๊ยบอ่ะสำหรับคลิปนี้มาแล้วนะผู้ใดที่ติดตามอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะลาวขาดปัดมื้อนี้เป็นวันพุธเนาะค่ะเนาะแนวทางลาวพัฒนาวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางของขาดปัดนะคะ ทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขให้เป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้องพิจารณาเมืองเอานะมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดเหมือนยังเพิ่นให้ห้าแปดออกสี่แปดอ่าหลายรอบแล้วพี่น้องนะสำหรับแนวทางลาวของขาดปัดก็มาติดตามไปนำกันรอลุ้นไปนำกันสำหรับมื้อแลงนี้ก็ถามก่อนเขามาหลายอยู่ดอกแอดมินเจี๊ยบอืมลงให้ไปแนวทางของลาวขาดปัดถ่าอยู่เด้อทีมงานลงไปแล้วนะคะทางทีมงานลงไปแล้วล่ะแต่ว่าก็มีบางช่องที่ยังบ่ได้ลง เอฟ ซี เพิ่นก็เพิ่นติดตามอยู่เนาะค่ะเนาะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะมื้อนี้มาตัววิ่งของเพิ่นวิ่งศูนย์กับสี่นะวิ่งศูนย์กับสี่พี่น้องถ้าผู้ใดมักตัววิ่งของเพิ่นถ้าคิดว่าเพิ่นมันขึ้นมันลงจังซี่ก็ผู้ใดที่ติดตามมาตลอดเนาะก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อนะแต่ว่าวันนี้ตัววิ่งคือศูนย์กับหนึ่งโอ้ขออภัยตัววิ่งคือศูนย์กับสี่นะศูนย์กับสี่พี่น้องศูนย์กับสี่ จับคู่ หรือว่าสิอาจสิมานำกันอ่า ศูนย์กับสี่ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ดนี่ นะสี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสาม หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่ง สามแปด อืม ให้พิจารณาเมื่อเอามือให้มา หนึ่งสองสามหกหาง แต่เพิ่นก็มีตัวเด่นให้อยู่ นะ ก็มีตัวเด่นให้อยู่ สำหรับใครที่งบน้อย บ่แม่นว่าอันนั้นเนาะพี่น้องเพิ่นก็จะคัดให้มัน ถูกให้หลักมันแม่น ถ้าถูกใจก็จั่งค่อยไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เพิ่นก็คัดตัวเด่นให้อยู่บรรยากาศข้างนอกฝนตกเบิดมื้อเลยพี่น้องตั้งแต่อ่าเมื่อวานนี้ก็เบิดมื้อเนาะมีหยุดมีตกนี่มาอีกแล้วอาจจะได้ยินเสียงชัดบ่พี่น้องเนี่ยเริ่ม เริ่มเสียงดังแล้วตกแห้ง นั่งอยู่ข้างในเลยเอ้าฝนตกแห้ง ตกแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง นะ ตกแต่เมื่อวานนี่แล้วที่เมืองอุดรชุ่มฉ่ำ ฝนตกวันนี้ตกทั้งวันเลย ตกแต่เช้าเลยบ่ทันได้หยุด หยุดไปประมาณ สักพักแล้วตกมาอีกนี่กำลังนี่นี่ก็เริ่มแรงอีกแล้ว <laughs> สิได้ยินเสียงบ่บุ เอฟ ซี แฟนเพจแฟนช่องข่อย เป็นยังไงกันเนี่ยพี่น้องทางอื่นทางไกลฝนตกบ่ นะหนาวแล้วไป ตอนแต่ว่าตอนกลางคืนก็เริ่มจะหนาวแล้วนะอยู่อยู่อุดรเริ่มหนาวแล้ว เป็นเมื่อคืนเป็นสีเย็นๆนะ <laughs> นะแต่ว่าฝนนี่ยังไม่ได้หยุดนี่กำลังนี่ก็โปรยปลายมาอีกแล้วเดี๋ยวมันผ่อนลงแล้วนี่ แล้วก็แรงแล้วก็เบา นี่รอบนอกฝนกำลังตกพี่น้องนะ เอากับฝากก่อน เอฟ ซี ผู้ใดบ่ได้ไปไสกะอ่านอน ฟังเมือง นอนเมืองซื่อๆก็ได้ว่ามักก็ได้ เพิ่นว่าข่อยเมืองซื่อๆดอกแอดมินเจี๊ยบเอ้ยข่อยกดไลค์กดแชร์ให้อยู่เพิ่นก็โทรมาหา เอาว่าเป็นหยังเนาะค่ะเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทาง ทีมงานเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณหลายๆสำหรับผู้ใดที่ติดตามอยู่ ตัวเลขแนวทางพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่าเพิ่นมี กันเบิ้ลมานำอีกสามคู่สำหรับมื้อแลงนี้ นะชุดตัวเบิ้ล อ่า เอฟ ซี ก็ บางคนเพิ่นก็ตามแต่ชุดเบิ้ลเด้เพิ่นเพิ่นไล่มา จับคู่เพิ่นบ่เบิ่งเลยเพิ่นเอาเพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นตามแต่ชุดเบิ้ล แต่ว่าเบิ้ลบ่ได้มานี่มาตลอด สองสามรอบขึ้นหลังมาแรง <laughs> รอบนี้จึงมาว่าแต่เพิ่นก็เป็นตัวกันมาไว้อยู่สามสามสี่สี่ ห้าห้า สามสามสี่สี่ห้าห้านะคะตัวเบิ้ลของลาวขาดปั๊ด อ่า ได้ยินบ่พี่น้องอ่าเสียงอาจจะเพราะว่าฝนตกหนักเนาะค่ะเนาะ ก็เฝ้าเฮ็ดคลิปให้ญาติ เอฟ ซี แฟนเพจแฟนช่องเฮาบ่บ่ได้เห็นเพราะว่า ก็ บรรยากาศก็ตอนบ่ายแล้วแอดมินว่าจะให้ฝนมันเซาตกก่อนจึงค่อยจะเฮ็ดคลิป <laughs> แต่ว่า ญาติมัน จันมันบ่เซาตกพี่น้อง เพราะว่าเสียงมันจะได้ยินเลย นะ ก่อนเที่ยงแล้วจะบ่ายโมงแต่ว่าฝนตกแต่เช้าเลยฝนตกแต่เช้า นะ ยิ่งแรงกำลังแรงขึ้นอยู่เอามาเมืองแนวทางนำกันนะคะเด้อพิจารณาเอานะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะนี่เห็นบ่ วิ่งศูนย์กับสี่ อ่าแต่ว่ามือนี้มามาตรงข้างเราอยู่ของขาดปัดเป็นอยู่เห็นบ่มีสี่มีศูนย์ มีสี่มีศูนย์มีศูนย์มีสี่ <laughs> นี่แหละพี่น้องเห็นบ่สี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสามหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งสามแปด อ่าเอา นะพิจารณาดู เป็น แนวทางเด็ดๆบรรยากาศฝนตกแต่ว่าตัวนี้นี่คือชุด ชุดเบิ้ลของเพิ่นผู้ใดที่ถามหาพิจารณาเมืองเอา เห็นไหมมันบังไหม สามสามสี่สี่ห้าห้า สามสามสี่สี่ห้าห้าแต่ถ้างบหน่อยนะพี่น้องเนาะงบน้อยก็เอาตะวงกลมเพิ่นนะพี่น้องเอาตะวงกลมเพิ่น เพิ่นก็บ่อยากให้หลายหางดอกพิจารณาเมืองเอา สี่ศูนย์กับอ่าสี่สี่ ของแนวทางมื้อแรกนี่พี่น้อง มื้อนี้ก็วันพุธเนาะบรรยากาศช่วงบ่ายๆของวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ใดที่ติดตามทางทีมงานอยู่ก็ให้เฮงๆปังๆนะ สำหรับทุกๆแนวทางก็พิจารณาดูนี่อ่ะจะท้ายคลิปแล้วใครที่ยังไม่ได้เห็น นะชัดบ่พี่น้องหลายจอเราจอทางนี้ก่อนนะอ่ะตามนั้นนี้นะแคปแคปแคป ทางเพจ Facebook สบายดีบ่พี่น้อง เก้าเก้าบ่าวอีสานพาเฮงนะคะ แล้วก็เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel เฮ็ดพี่น้องสำหรับทางเพจ Facebook นะคะ ว่าส่วนใหญ่มีแต่เพจปลอม ทางช่องก็เพิ่งจะมาทำเพจ นะของเก้าเก้าบ่าวอีสาน นะคะ เอา เดี๋ยวพิจารณาด่วนนะพี่น้องเด้อนะ นี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งสามแปด เพิ่นหามาฝากก็ซื้อดอกเพิ่นเอามาฝากก็ซื้อตัววิ่งพี่น้องแต่ว่าเพิ่นต้องการให้หลักมันแม่น อ่าตัวแนวทางที่น่าจะมาของเพิ่นเป็นสูตรของเพิ่นนั่นแหละที่เพิ่นเว้า เว้ามาเว้าไปบางที่มันก็แตกตึมพี่น้องถ้ามาก็มาเห็นไหมมันที่ตรง อ่าหลุดมาหลายรอบแล้วรอบนี้ก็บ่แน่ให้กันพี่น้องนะมีเข้ามีหลุดพิจารณาดูนะคะ มีเข้ามีหลุด อ่าพวกเพิ่นให้แนวทางลาวขาดปัดขาดปัดเพิ่นก็อยากให้มัน เป๊ะเป๊ะอย่างพี่น้องมันจะเป๊ะนำเพิ่นบ่อ่ามันเป็นทางยางของเลขเพิ่นว่า พิจารณามึงเอาแต่ว่าคาโตวิ่งเพิ่นก็มีให้อยู่ผู้ใดที่จะมัก ว่าเพิ่นมันก็ตัดมาตัวเดียวจังซี่บางทีมันก็ตัดมาบ่ถึง บางทีมันก็ตัดตัวเป๊ะคือกัน แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นเห็นอยู่ดอกเพิ่นติดตามอยู่ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในช่องมา โดนแล้ว นะคะสำหรับลาวขาดปัดอะไร เอาพิจารณามึงเอาเลยค่ะเด้อนะคะใครที่ติดตามอยู่ให้เฮงๆปังๆให้เฮงๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ